อย่างที่หนูเคยบอกว่าหนูอ่ะเป็นคนยิ้มเห็นฟันไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแล้วพอยิ้มมันก็เลยรู้สึกแปลกแล้วหนูเขินมากเขินที่แบบต้องเปิดหน้าโชว์แล้วก็ยิ้มอ่ะคือหนูอ่ะรู้จักกับคนที่เขาไปสอบด้วยกันเป็นพี่คนนึงน่ารักมากหนูอ่ะไปเรียนที่สถาบันนึงใช่ไหมแล้วเขาก็เรียนเหมือนกันแล้ววันไปสอบเขาก็ไปสอบพร้อมกับหนูแล้วเขาอายุประมาณแบบ20กว่าแล้วเป็นพี่ผู้หญิงตัวสูงๆใส่แว่นแล้วปรากฏว่าเขาก็เป็นเหมือนแบบนักกายภาพแล้วคือตลอดที่เจอกันอะแทบไม่เปิดแมสเลยตอนนั้นน่ะมีตอนนึงที่เรากินข้าวใช่ไหมแล้วหนูก็เปิดแมสออกมาแล้วเขาก็ถามหนูว่าเฮ้ยเราเนี่ยหน้าตาน่ารักเนอะมีคนแบบว่าเรียกไปคงไปแคสบ้างหรือยังอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วหนูก็บอกว่าก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่บอกว่าเราเป็น BNK อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าบอกแล้วว่าหนูกลัวมันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นก็สุดท้ายแล้วอ่ะเขามาขอ IG หนู สักพักหนูก็เลยจังหวะนี้แหละ <laughs> เราคงปิดเขาไม่ได้แล้วแหละหนูก็เลย ให้เขา search IG แล้วทีนี้เขาก็ตกใจ <laughs> แล้วหนูก็บอกใช่ค่ะหนูเป็น BNK ค่ะอะไรอย่างงี้เขาก็ อ้าวเหรอก็ว่าทำไมนู่นนี่บ้าบ้าบ้าแต่สุดท้ายก็โอเคนะพอแบบ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเราเป็น BNK หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ปกติเหมือนเดิมเลยก็ดีค่ะ แล้ววันที่หนูไปสอบอ่ะคือเขาเห็นบัตรประชาชนหนูใช่ไหมเป็นเหมือนแบบครูหรืออะไรสักอย่างที่เขาไปคุมสอบอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเรานี่น่าคุ้นๆนะเนี่ยหนูก็ อ๋อเหรอคะแต่ตอนนั้นหนูใส่แมสแล้วหนูก็ไม่ได้พูดอะไรสุดท้ายตอนหนูกำลังจะสอบเขาก็มาถามหนูอีกทีใช่ใช่ไหมหนูก็ หนูก็เลยในใจหนูรู้สึกว่าเขาคงรู้แล้วแหละหนูก็เลยบอกว่า ใช่ค่ะอันนั้นแหละค่ะ <laughs> แล้วเขาก็แบบโอเคหนูก็เขาบอกไม่บอกใครไม่บอกใครหนูก็โอเคค่ะ <laughs> มีเรื่องเมาส์ของครูเยอะมากเลยค่ะอ่ะน่าจะเล่าได้แหละขออนุญาตนะคะถ้าครูดูอยู่คือหนูอ่ะไปเรียนขับรถใช่ไหมแล้วปรากฏว่าตอนนั้นเราก็คิดในใจแล้วแม่ก็บอกขอเป็นครูผู้หญิงนะคะอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยอย่างเงี้ยต้องมีแต่ครูผู้ชายนะแล้วปรากฏว่าก็เจอครูแต่ทีนี้ก็ใส่แมสนู่นนี่ใช่ไหมแต่ในใจก็คิดแล้วแหละเอ๊ะครูเป็นแฟนคลับป่ะนะก็คิดว่าครูไม่น่าใช่ดูแบบน่าจะไม่รู้จักหรอกแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นอะเรียนอยู่และทีเนี้ยก็เหมือนได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงเสียงผู้หญิงจากโทรศัพท์ครูแล้วก็ในใจก็คิดว่าเฮ้ย ใช่เสียงแจ้งเตือนไลฟ์หรือเปล่านะ <laughs> หรือว่าเราคงหูฟาดไม่ใช่หรอกจนวันที่จะไปถ่ายรูปบัตรแล้วปรากฏว่าหนูอ่ะก็นั่งอยู่ข้างหลังคือมันเป็นกระบะครูก็ขับอยู่ข้างหน้าแล้วหนูก็นั่งอยู่ด้านหลังครูเขาก็จะเอาโทรศัพท์อ่ะวางไว้อยู่ตรงกระเป๋าเสื้อข้างหน้าอย่างเงี้ยเฮ้ยครูแอบดูอยู่ปะเนี่ยแล้วทีเนี้ยครูก็จะชอบหยิบขึ้นมาดูเวลาอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าหนูก็เห็นทำไมหน้าจอปลดล็อกมันรูปคุ้นๆนะเดี๋ยวครูหยิบขึ้นมาอีกสักรอบฉันจะลองสังเกตแหละเพราะหนูจำหน้าได้ว่าคือใครหนูคุ้นมากหนูคิดไว้อยู่ในใจปรากฏหยิบขึ้นมาอีกรอบเฮ้ย ฉันว่าใช่ รู้สึกตอนนั้นแบบ 40% แล้ว ก็เลยหยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมา search รูปโปรไฟล์คานิ้ง เมลอนชุด <laughs> แล้วปรากฏว่าหนูก็เปิดรูปนั้นค้างไว้แล้วหนูก็ถือเตรียมไว้แล้วพอครูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหนูก็แบบเล็งไว้แล้วว่า คือตอนนั้นอะครูหยิบขึ้นมาหนูเห็นแล้วว่ามีโบอยู่ข้างเนี้ย ข้างเนี้ย ข้างซ้าย หนูก็แบบมาดูรูปคนนี้เฮ้ยใช่อะแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบหนูจำรายละเอียดด้านขวาไม่ได้หนูก็เลยมี background สีเขียวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ้าครูหยิบขึ้นมาอีกครั้งนึงแล้วมีแสดงว่าใช่แน่นอนสักพักครูหยิบขึ้นมาหนูแบบ คาตาเลยว่าแบบว่าคือมันไม่ได้เห็นเป็นหน้าเพราะว่ามันมีเขาเรียกเวลาบอกอยู่ข้างบนใช่ไหมมันเลยเห็นแค่ โบแล้วก็เป็น background แล้วก็เป็นรูปชุดลางๆอ่ะทุกคน หนูก็เลยโอ๊ยโใช่ชัวร์ตายแล้วแต่มันเหมือนในหนังตรงที่ว่าคือเหมือนแบบพยายามหาความจริงเอ๊ะใช่หรือเปล่านะตาฝาดหรือเปล่าแล้วก็แบบหยิบรูปขึ้นมาเทียบกันอย่างเงี้ยเฮ้ย มีโบอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยตอนกำลังจะถึงแบบถึงจุดหมายที่แบบว่าเขาก็จะมาส่งหนูแล้วก็ทุกๆคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม3 นาทีสุดท้ายเขาเปิดเพลงเชียงใหม่106
แม้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพลิ้วไหวละลาง
แล้วที่ก่อนหน้านั้นเขาเปิดแบบว่าเพลงแบบ Big Ass อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูก็เลยโอ้เราไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วแหละชัวร์ 100% สุดท้ายตอนลงหนูก็เลยถามว่าอุ๊ยครูฟัง CGM ด้วยเหรอคะแล้วหนูก็ฮ่าๆแล้วก็ไปเลย <laughs> ที่เรียนมาหลายๆชั่วโมงอ่ะคิดว่าครูไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่ครูแบบเก็บอาการเก่งมาก <laughs> ตอนนี้ครูอาจจะแบบว่าโอ้ตัวสลายไปแล้วเพราะโดนหนูเผา <laughs> แต่หนูตลกเนาะคือหนูแบบอุ้ยครูฟังเพลง CGM ด้วยเหรอคะ <laughs> ฮ่าแล้วหนูก็ลงจากรถไปเลยแล้วครูยังไม่ทันตอบเลยครูเขาคงงงอ่ะ ครูโอชิ น้องคณิงนะคะ <laughs> มันจะพีคกว่านี้ถ้าโอชิหนู